สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่ากฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ ท่านผู้ชมครับ คำว่ากฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญหมายถึงพระราชบัญญัติที่มีลักษณะจำเพาะ ที่รัฐสภาจะต้องตราออกมาใช้บังคับ ตามหลักการหรือแนวทางที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญ ซึ่งมีกระบวนการเสนอจัดทำตลอดจนการเสนอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ที่แตกต่างไปจากพระราชบัญญัติทั่วไป ที่สำคัญคือจะต้องมีคำว่าพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนำหน้าชื่อกฎหมายเสมอและตลอดเวลา ไม่ว่าจะแก้ไขเพิ่มเติมสักกี่ครั้งก็ตาม อย่างไรก็ดี กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญนี้เมื่อได้ประกาศใช้แล้ว ก็มิได้มีสถานะหรือศักดิ์ทางกฎหมายแตกต่างไปจากพระราชบัญญัติทั่วไปแต่อย่างใด ท่านผู้ชมครับ คำว่ากฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญนี้เพิ่งมีบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2540 เป็นครั้งแรก และมีอยู่ด้วยกัน 8 ฉบับ ต่อมารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 ได้บัญญัติให้มีกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเพิ่มขึ้นอีก1ฉบับ รวมเป็น 9 ฉบับดังต่อไปนี้ คือ 1. พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา 2. พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้ง 3. พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง 4. พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการออกเสียงประชามติ 5. พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ 6. พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง 7. พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยผู้ตรวจการแผ่นดิน 8. พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต 9. พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดิน ท่านผู้ชมครับ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 ที่เปลี่ยนแปลงและเพิ่มเติมไปจากที่บัญญัติไว้ ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2540 มีอยู่ 3 ฉบับได้แก่ 1. พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา 2. พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยผู้ตรวจการแผ่นดินและ 3. พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ ท่านผู้ชมครับ กฎหมายหรือพระราชบัญญัติที่จะเรียกว่าเป็นกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญนั้น มีลักษณะและกระบวนการจัดทำเป็นพิเศษ ที่แตกต่างไปจากกฎหมาย หรือพระราชบัญญัติทั่วไปดังต่อไปนี้คือ 1. การเรียกชื่อกฎหมาย ต้องเรียกว่าพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพ.ศ.และถ้าเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมก็จะเรียกว่าพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วย ในวงเล็บฉบับที่พ.ศ. 2. การตรากฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญทุกฉบับต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลาที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ 3. ผู้ที่มีสิทธิเสนอร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญต่อสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาได้แก่คณะรัฐมนตรี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวนไม่น้อยกว่า1 ใน 10 สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภารวมกันจำนวนไม่น้อยกว่า1 ใน 10 ศาลรัฐธรรมนูญศาลฎีกาหรือองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ 4. ภายใต้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 นั้น การออกเสียงลงคะแนนในวาระที่ 3 ต้องมีคะแนนเสียงเห็นชอบในการที่จะให้ออกใช้เป็นกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญจำนวนมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ ข้อนี้แตกต่างไปจากเงื่อนไขที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2540 ซึ่งใช้เสียงข้างมากธรรมดา ทั้งในการลงมติรับหลักการในวาระที่ 1 หรือในการลงมติให้ความเห็นชอบให้ออกใช้เป็นกฎหมายในวาระที่ 3 5. ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่รัฐสภาให้ความเห็นชอบแล้ว ต้องเสนอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยทุกฉบับ ก่อนที่จะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธย ข้อนี้แตกต่างไปจากเงื่อนไขที่บัญญัติในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2540 ซึ่งจะเสนอต่อศาลรัฐธรรมนูญได้ต่อเมื่อสสจำนวนไม่น้อยกว่า 20 คน หรือนายกรัฐมนตรีเห็นว่าร่างพระราชบัญญัติฉบับใดฉบับหนึ่งขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญเท่านั้น คำว่ากฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญนี้ตรงกับคำในภาษาอังกฤษว่า Organic Law ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่ากฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ